ท่านประธานที่เคารพครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยผมอยากจะกราบเรียนว่า ถ้าไม่มีกลุ่มคนชุดดำ ถ้าไม่มีความเข้าใจผิดซึ่งเกิดขึ้นจากการปลุกเร้าให้เกิดความเกลียดชังเนี่ย มันไม่เกิดหรอกครับ ผมไม่โทษพี่น้องคนเสื้อแดง ซึ่งมาชุมนุม แล้วก็ พบกับเหตุการณ์การปะทะกันที่เกิดขึ้น แต่ผมกราบเรียนอย่างที่ย้ำตั้งแต่ต้นนะครับว่าเหตุแทรกซ้อนทั้งหมดเนี่ยมันมาจากกลุ่มคนที่มีการใช้อาวุธ แล้วก็เกิดความเข้าใจผิด แม้กระทั่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเนี่ยครับ ผมก็เชื่อครับว่าโดยสภาพโดยธรรมชาติผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ก็คิดว่าน่าจะเป็น จากฝีมือของเจ้าหน้าที่ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่คิดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็คลิป ต่อไปนี้ ก็จะเป็นตัวอย่าง ของกลุ่มคนที่อยู่ในที่ชุมนุมครับและเขาก็เห็นเหตุการณ์และเขาก็เห็นว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่เป็นผู้กระทำ
ไอ้ยี่นี่จะบ้าระเบิดชนเองระเบิดลง เขายิงปืนต่อหน้าผมเลยคนใส่เสื้อสีฟ้านะครับเป็นคนแท็กซี่นะครับยิงต่อหน้าผมที่ตรงนั้นเลยนะครับส่วนผมโดนลูกแบงค์ที่ขานะครับ ยิงต่อหน้าผมเลยครับยิงมาจากดาดฟ้านะครับ ยิงล้มต่อหน้าต่อตาเลยครับ
ลงมาสองลูกลูกแรกลงแถวนี้อีกลูกหนึ่งลงตรงนี้เสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารก็ล้ม แต่ผมเห็นชุดทหารเป็นใส่ชุดทหารแล้วคลุมเสื้อดำผมก็ชี้ว่าเฮ้ยคนนี้มันยิงไม่ใช่ทหารยิงมันยิงจากทางนู้นมาทางนี้แต่ว่าเป็นชุดทหารเขาก็บอกว่าเฮ้ยมึงจะพูดทำไม มึงจะพูดทำไมแล้วเขาก็พากันกันออกไปเลย
ท่านประธานที่เคารพครับ นั่นคือเหตุผลที่ผมกราบเรียนครับว่า วันนี้เนี่ย เราอย่าพึ่งที่จะมาปรักปรำ แล้วก็บอกว่าคนนั้นคนนี้ทำ สถานการณ์มันสลับซับซ้อนกว่าที่คิด และจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมเสนอว่าจำเป็นที่จะต้องมีการค้นหาข้อเท็จจริงซึ่งผมจะได้พูดต่อไปในเรื่องของแผนที่ได้นำเสนอในเรื่องของการปรองดอง ท่านประธานที่เคารพครับผ่านเหตุการณ์วันที่ 10 เมษายนไปเนี่ย ผมก็ทราบว่า สถานการณ์ก็ยิ่งยากลำบากมากขึ้น ประการหนึ่งก็คือว่าเมื่อมีกลุ่มคนที่ติดอาวุธ กระทำการซึ่งเป็นการประทุษร้ายต่อประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ และก็เข้าข่ายในเรื่องของการก่อการร้าย ก็ต้องมีการเดินหน้า สอบสืบสวนสอบสวนเพื่อเอาคนเหล่านี้มาลงโทษในการกระทำความผิด มีการจับกลุ่ม กลุ่มคนซึ่ง เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับไม่ใช่ไม่มี หนึ่งในนั้นคือนายเมธีครับ ซึ่งตอนแรก พวกเราก็บอกว่าน่าจะเป็นหนึ่งในแกนนำแต่อาจจะไม่ใช่ที่เรียกว่าแกนนำระดับสูงสุดอาจจะว่าเป็นแกนนำระดับสองหรืออะไรก็แล้วแต่ นายเมธีถูกจับนั้นเนี่ย มีเรื่องของการที่ได้นำเอาอาวุธที่ได้ยึดไปจากทางทหาร แล้วก็มีการยอมรับว่าอาวุธเหล่านี้มีการนำไปใช้ เกี่ยวโยงกับใครอย่างไรบ้าง แต่ทันทีที่เขาถูกจับ แกนนำหลักนะครับ บอกทันทีว่านายเมธีเนี่ย นอกแถว ไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ยอมรับว่า เป็นกลุ่มคนซึ่งเคลื่อนไหวด้วยกัน ขึ้นเวทีด้วยกัน นี่คือสภาพข้อเท็จจริง ผมเองก็มีความยากลำบากมากขึ้นครับว่าหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย จะเดินหน้าในการที่จะเจรจากันอีกกับใครอย่างไร ก็ผมก็กราบเรียนว่าก็ต้องใช้วิธี ว่ามีคนกลางนะครับ ซึ่งเขาอยากจะมาช่วยเหลือคลี่คลายสถานการณ์มาพบผมบ้างคนในรัฐบาลบ้าง ไปพบกับทางแกนนำผู้ชุมนุมบ้างดูซิว่ามันมีทางออกอย่างไร ที่จะสามารถยุติเหตุการณ์ต่างๆได้ แต่ระหว่างนั้นท่านก็จะเห็นนะครับ ว่าการยกระดับของการชุมนุมเนี่ย มันมีต่อเนื่อง กลุ่มที่ชุมนุมที่ราชประสงค์ ซึ่งชุมนุมมา เป็นเวลาเกือบหลายสัปดาห์เนี่ย แล้วก็ส่งผลกระทบค่อนข้างมากในทางเศรษฐกิจนั่นไม่เป็นไรแล้วครับเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วแต่ความเดือดร้อนก็ไม่ใช่น้อย เริ่มมีการพูดว่าอาจจะเคลื่อนต่อไปที่ถนนสีลมหรือพื้นที่อื่นๆรัฐบาลก็ต้องส่งกำลังของเจ้าหน้าที่เข้าไปคุ้มกัน ก็มีกองกำลังทหารตำรวจไปอยู่ที่พื้นที่บริเวณสีลม ก็ขอกราบเรียนนะครับว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่สีลมจำนวนมาก เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นกับเขา แล้วก็แสดงออกในการขอบคุณที่พี่น้องทหารตำรวจเข้าไปดูแลเขาในพื้นที่ แต่เหตุการณ์ มันก็ไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้นครับ หนึ่งเหตุการณ์ซึ่งแทบจะไม่ได้ยินพูดกันในสภาในช่วงเมื่อวานนี้และวันนี้เลยครับ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 22 เมษายน ที่มีการยิง M79 ไปลงที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดง และถนนพระราม 4 ต่อเนื่องถนนสีลมจนมีผู้เสียชีวิต ก็เป็นหนึ่งในชีวิตที่สูญเสียเนี่ยครับ แต่ชัดเจนเลยว่ากรณีอย่างนี้ครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่แน่นอน และวิถีการยิง M79 แม้ว่าจะยังไม่ได้ข้อยุติเสียทีเดียวก็ออกมาจากทิศทางของการชุมนุมที่มีอยู่ครับ แรงกดดันที่เกิดขึ้นมีทุกด้านเลยครับ ด้านหนึ่งแน่นอนก็ยังพยายามหาทางว่าทำอย่างไรที่เราจะหาทางที่จะมีแนวทางทางการเมืองเจรจาปรองดองกันได้ แต่อีกด้านหนึ่งประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยกับผู้ชุมนุม เห็นการปฏิบัติการของชุดดำแล้วเนี่ย ก็เรียกร้องออกมาต่อต้านการชุมนุมแรงขึ้น ผมก็กังวลว่าจะมีลักษณะของม็อบชนม็อบขึ้นมาเช่นเดียวกันก็บริหารจัดการด้วยความยากลำบาก วันที่ 22 นั้นก็นึกว่าตำรวจทหารไปยืนกั้น สองฝั่งถนนจะไม่เกิดการปะทะกันก็ปรากฏว่ากลับมีการยิง M79 ออกมาจนเกิดการเสียชีวิตจนได้ ท่านประธานครับ ความเดือดร้อนเหล่านี้เป็นแรงกดดันอย่างมาก ที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลด้วยในแง่ของการบังคับใช้กฎหมาย แม้แต่ในพื้นที่ที่มีการชุมนุมหลักคือบริเวณราชประสงค์นั้น พี่น้องประชาชนที่มีที่อยู่อาศัยหรือทำงานที่นั่นนะครับ ก็ร้องเรียนเข้ามาว่า จะเข้าออกจากบ้านตัวเองต้องถูกตรวจ จากด่านของกาดนปช.ก็มี ซึ่งก็เป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นแรงกดดันต่อการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลอย่างมาก
ท่านนายกครับ คุณวิทยามีอะไรครับ
ผมต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับผมประท้วงท่านประธาน
ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ตามข้อบังคับข้อ 8ตามข้อบังคับข้อ8ให้ประธานปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัด
ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ผมได้กราบเรียนท่านประธานผ่านไปถึงท่านนายกนะครับท่านประธานก่อนหน้าท่าน ฝ่ายค้านจะทำหน้าที่ตอนกี่
ประท้วงเรื่องอะไรนะครับ
ก็ประท้วงท่านประธานไงครับให้ทำหน้าที่ท่านต้องบอกท่านนายกรัฐมนตรีท่านต้องกระชับหน่อย เดี๋ยวก็แบบท่านทองสุเทพอีกเมื่อคืนนี้ฮะ เอาไปอะไรก็ไม่รู้เอากระชับเลยครับว่าพวกเราถามอะไรท่านจะตอบอะไรท่านเอาให้ชัดแล้ว
ครับไม่ต้องมาต้องท้อนนะครับเดี๋ยวผมจะวินิจฉัยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ
เชิญ
เพราะไม่อย่างนั้นนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้ผมกำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจท่าน
คุณ เชิญคุณวิทยานั่งลงก่อนครับผมจะวินิจฉัยนะครับ เชิญนั่งลงก่อนครับ
ท่านประธานต้องทำหน้าที่ตรงนั้นด้วยถ้าไม่นั่งฟังจนตาเคลิ้มเดี๋ยวมันก็บ่ายโมง
ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยก่อนครับ
อีกหลายท่านที่
ขอเชิญท่านวิทยานั่งลงก่อนครับผมจะวินิจฉัยนะครับ ในเมื่อ ฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีและคณะ ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะก็มีสิทธิ์ที่จะตอบนะครับ ตราบใดที่ยังอยู่ในเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกตอบเมื่อไหร่ก็ได้นะครับอันนี้คือข้อบังคับเพราะฉะนั้น ผมวินิจฉัยว่าท่านนายก
ท่านประธานครับเพื่อ
อภิปรายต่อได้นะครับ เพียงแต่ว่า